หนึ่งมิถุนายนนะครับสามทุ่มครึ่งนะครับ ปีหกหกครับ วันนี้ เขามาส่งนะครับ car seat นะฮะ car seat นะฮะ ยังไม่ได้แกะห่อนะครับ <laughs> ยังไม่น้องยังไม่คลอดนะครับ มาดูก่อน เดี๋ยวค่อยแกะทีเดียวทีหลัง ใช้ยังไงนะยังไม่รู้เลยเนี่ย ดัมมี่หลบสิ ดัมมี่ นี่สำหรับหลานคุณอรไทยนะครับ ได้ข่าวว่าครูดินส่งข้อความหาแอมนะครับ ว่าให้ตั้งชื่อลูก เสนอไอเดียตั้งชื่อลูกว่าชื่อเล่นว่าสแตมนะครับ ผมเลยบอกว่า เอ๊ะถ้าชื่อเล่นสแตมแล้วชื่อจริงชื่อไปรษณียากรด้วยดีไหม ชื่อก็เพราะดีนะไม่คงไม่เอาคงไม่มีใครเอา <laughs> ไปรษณียากร อันนี้เป็นรถเข็นเด็กนะครับ ยังไม่แกะออกมา ค่อยแกะตัวจริงทีเดียวเลย แล้วก็ ยังเหลือเตียงเด็กนะครับเขายังไม่ส่งมานะครับ อย่างอื่นเราได้เกือบครบแล้ว ได้ได้ครบหมดแล้วเหลือเตียงเด็กอย่างเดียว